สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับมดอลิสาปิ่นทองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มดก็จะมา บอกกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะตกงานว่างงาน หรือว่ากำลังมองหางานอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีทุน ไม่มีเงินที่จะไปลงทุนอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ ธุรกิจอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้ลงทุนน้อยค่ะ แค่เพื่อนๆมีเงินหลักหมื่นก็สามารถสร้างรายได้ให้เราวันละ 40,000 บาทต่อวันแล้วนะคะ แค่เราเอาตัวของเรามาบริโภคสินค้าแค่นั้นเองค่ะ แล้วเราก็ประชาสัมพันธ์บอกต่อคนสองคนให้มาบริโภคสินค้าของอินดีมเหมือนเรานะคะ แค่เปลี่ยนที่ซื้อกินซื้อใช้เราก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองได้แล้วนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องขายของ เราไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าค่ะ ทำง่ายรายได้ดี เพื่อนๆคะ ยุคนี้เป็นยุคออนไลน์ที่เราต้องหันมาเปลี่ยนตัวเองแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง แล้วเราจะ ตามคนอื่นทันได้ยังไงคะ ใช่ไหมคะ ยุคนี้มันเป็นยุคของออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆยังคิดว่าจะเปิดร้านอาหาร หรือว่าเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ช่วงนี้มดบอกเลยค่ะว่ายาก นี่เลยค่ะ เรามาหันมาทำออนไลน์ ด้วยมือถือเครื่องเดียวกัน ทำได้ทั่วโลก เราไม่ต้องกลัวโควิดเลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับบ้านเราก็สามารถทำได้ แล้วเพื่อนๆที่ทำงานประจำอยู่ อยากสร้างรายได้เพิ่มเหมือนมดนะคะ ก็นี่เลยค่ะ สามารถมาทำธุรกิจอินดีมได้ ทำควบคู่กับงานประจำ โดยไม่มีผลกระทบกับงานประจำเลยนะคะ ทำแค่วันละ 2-3 ชั่วโมง ก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้เป็นกระเป๋าที่2แล้วนะคะ ยุคนี้วิกฤตแบบนี้เราต้องหารายได้เสริมเป็นกระเป๋าที่2ที่3ให้กับตัวเราเองนะคะ อย่ามัวลังเล อย่ามัวคิดมาก